สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องตำรารถนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิวรถคันนี้นะครับ เป็น วีโก้พรีรันเนอร์ นะครับ ปี 06 นะครับ ก็เป็นเครื่อง 3,000 นะคันนี้เลยนะครับ ที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ แล้วก็มีหลายท่านนะครับ สอบถามว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้คุณนัทพี่นัทอะไรเงี้ยนะครับ ไม่ค่อยรีวิวรถแบบโหดๆดุๆให้ดูเลยนะครับ ก็เดี๋ยวคันนี้แหละเดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นเครื่อง 3,000 ด้วยนะครับ ก็จะมาลองขับแบบเต็มที่จริงๆจังๆนะครับ แล้วก็ทดสอบช่วงล่างอัตราเร่งกำลังเครื่องยนต์ไปพร้อมกันเลยทีเดียวนะครับ ก็พื้นที่ทดลองนะครับ ผมก็จะลองเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ปิดนะครับ ในสถานที่ที่หนึ่งนะครับ ก็กันดราม่านะครับว่าเดี๋ยวขับแบบรุนแรงไปอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวจะมีคนบ่นนะครับ จะเป็นพื้นที่นี้นะครับโล่งๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะลองแบบ ขับวนไปวนมานะครับ ก็เน้นเป็นที่ 1 2 3 นะครับ เกียร์ 1 2 3 ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ก่อนจะไปลองขับนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวนะครับพวกภายนอกภายในนะครับ แล้วก็ช่วงล่างต่างๆก่อนนะครับ ว่าคันนี้เนี่ยมันพร้อมขนาดไหนมีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เริ่มจากราคาก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ 270,000นะครับ 275,000 บาทนะครับ ปี 06 เป็น วีโก้พรีรันเนอร์ นะครับ 3.0 เนาะประมาณนั้นนะครับ VN Turbo ราคาก็ตามนี้ก่อนนะครับ ถูกแพงยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน ขอผมรีวิวสภาพตัวรถก่อนเนาะภายในภายนอกนะครับ แล้วก็ทดลองขับจริงๆจังๆให้ดูก่อนนะครับ ประมาณนั้น เริ่มจากภายนอกเลยนะครับ ก็คันนี้นะครับ เบื้องต้นสีนะครับ ค่อนข้างสวยเนื้อสีเดิมมากนะครับ จัดว่าโอเค เพราะว่าผมเดินดูไปแล้วรอบนึงนะครับ คือเนื้อสีสวยอยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ สีตัวเนี้ย คนถามเยอะนะครับ หาค่อนข้างยากนะครับ ในท้องตลาดก็ไม่ค่อยเจอแล้วประมาณนั้นนะครับ แม็กยางนะครับ ก็ตามนี้เลยบันไดเหยียบนะครับ อย่างนี้เลยเนาะค่อนข้างพร้อมนะครับ สีภายนอกดูดีนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับเนี่ยฮะสวยจัดเลยนะครับ ตัว E เนาะ แม็กไลเนอร์ยังใหม่อยู่นะครับ แต่ก็มีรอยเจาะมานะครับ นิดนึง ตัวถังบางเนาะนี่ครับก็จะมีรอยเจาะตรงนี้มานะครับ ก็ถือว่าเป็นตำหนิละกัน 1 จุดนะครับ ก็ตามนี้แม็กยางสวยนะผมชอบนะ ส่วนตัวชอบอยู่นะครับล้อโตๆแบบนี้ บันไดเหยียบด้านคนขับนะครับ โอเค ไม่มีปัญหาอะไร โดยรวมนะครับ อย่างที่ผมบอกนะภายนอกคันนี้เนี่ยก็ถือว่า 100% ละกันนะครับ เพราะว่าไม่มีตำหนิเลยนะครับ สีค่อนข้างสวยนะครับ ตามนี้เลยนะ บานประตูก็สวยนะครับ สีค่อนข้างสวยนะคันนี้ทั้งในทั้งนอกเลย ภายในนะครับ สวยจัดๆพวงมาลัยไม่เดิมเนาะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยซิ่งมานะครับ ก็ตามนี้ เบาะไม่มีขาดนะครับ แคปด้านหลังสวยจัดเลยนะครับ ตามนี้ เกจนะครับน่าจะเป็นเกจหลอกหรือเกจใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้เพราะเมื่อกี้ผมลองขับมาแต่ก็ไม่ได้สังเกตนะครับว่ามันใช้งานได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปเปิดห้องเครื่องดูอีกทีหนึ่งว่ามันมีทำอะไรมาเยอะแยะขนาดไหนเนาะสำหรับคันนี้ก่อนที่จะไปดูเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูช่วงล่างก่อนนิดนึงนะครับที่ดูแล้วนะครับนี่ครับอย่างแชสซีนะครับตัวถังนะครับไม่มีสนิมเลยนะครับก็น่าจะจริงนะเพราะเจ้าของแจ้งผมว่ารถคันนี้เนี่ยไม่ได้ใช้ในพื้นที่เสี่ยงน้ำเค็มเลยนะครับก็จะเป็นพื้นที่ทั่วไปเขตภาคกลางบ้างอะไรบ้างเงี้ยนะครับ ช่วงล่างนะครับไม่มีพักไม่มีแคทแน่นอนนะครับช่วงล่างสวยนะ น่าจะมีการบิ้วมาใหม่นะครับกับทางเจ้าของนะดูดีจัดๆเลยนะครับเนี่ยฮะ สวยมากๆนะครับไม่มีสนิมเลยนะครับที่เหลือก็เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องครับว่ามีตำหนิหรือเปล่าครับเบื้องต้นค่อนข้างดูดีนะคันนี้นะครับเครื่อง 3,000 นะครับเวียนเทอร์โบ เครื่องก็โอเคนะครับ ไม่เยิ้มนะแต่ก็มีคราบน้ำมันเก่าเล็กน้อยนะครับ ก็พอรับได้นะครับเพราะว่าฟังจากเสียงเครื่องยนต์ก็โอเคอยู่ในระดับหนึ่งเดี๋ยวลองดึงแกนวัดน้ำมันเครื่องดูอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูจุดอื่นไปก่อนเนาะ แก้มก็โอเคนะครับรับได้สนิมไม่มีแน่นอนนะครับก็ค่อนข้างชัวร์เนาะคานเดิมโรงงานนะครับสติกเกอร์ยังอยู่เลย นี่ตามนี้เดี๋ยวดึงแกนวัดน้ำมันเครื่องนิดนึง เนี่ยครับโอเคเลยนะ ไม่มีไอไม่มีละอองนะครับเครื่องยนต์แน่นมากนะครับก็โอเคผ่านไปนะครับเนี่ยครับตัวถังไม่มีสนิมด้านล่างก็โอเคนะครับไม่มีสนิมเลย ดูแล้วค่อนข้างโอเคนะครับเสียงวาล์วไม่ดังด้วยนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเดี๋ยวมาลองขับกันเลยนะครับแล้วก็มาสรุปว่าไอวีโก้คันนี้นะครับราคาที่เจ้าของเขาตั้งไว้เนี่ย270,000เนี่ยมันแพงไหมหรือว่าซื้อได้ไหมนะครับสำหรับเวียนเทอร์โบเนาะ Prerunner เครื่อง 3,000 นะครับคันนี้ก่อนลองขับผมเช็คดูแล้วนะครับพวกกระจกไฟฟ้านะครับใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็ central lock ใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับคันนี้ใช้งานมาแล้ว 250,000 โลนะครับแอร์ก็ค่อนข้างเย็นอยู่นะครับขนาดอุณหภูมิข้างนอกก็ร้อนจีเลยนะครับแอร์ก็ทำงานปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับติดอย่างเดียวนะครับมันเป็นพวงมาลัยซิ่งแบบนี้นะครับเนี่ยเสียดายเนาะถ้าเป็นพวงมาลัยเดิมผมมองว่าน่าสนใจเลยคันนี้นะครับก็ตามนี้นะครับก็ช่วยกันจำด้วยแล้วกันนะครับที่ผมรีวิวไปมันมีอะไรที่น่าสนใจและไม่น่าสนใจบ้างนะครับจะได้มาช่วยกัน คิดแล้วก็วิเคราะห์เนาะสรุปว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคันนี้เนี่ยกับราคาที่เจ้าของต้องการเนี่ยมันซื้อได้ไหมคุ้มไหมนะครับจะต่อรองอะไรยังไงเนี่ยมันก็ค่อยว่ากันอีกทีเนาะหลังจากรีวิวจบประมาณนั้นนะครับนี่นะครับจากที่ผมลองขับในพื้นที่ปิดแถวนี้ดูนะครับลองเกี่ยวกับพวกมุมเลี้ยวต่างๆนะครับ การตอบสนองของช่วงล่างนะครับถือว่า ทำงานได้ดีนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเพราะว่าจากที่สังเกตดูไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ น่าจะมีการทำมาแล้วนะครับประมาณหนึ่งนะครับเกี่ยวกับช่วงล่างของรถคันนี้นะครับเดานะครับเพราะว่าดูมันใหม่ในหลายๆจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะครับหรือว่าเป็นพวก ด้านหลังแหนบโช้คต่างๆเนี่ยผมคิดว่าเจ้าของก็น่าจะทำมาประมาณหนึ่ง นะครับก็โอเคนะครับขับ มุมเลี้ยวต่างๆลองจังหวะเหยียบคลัตช์ใส่เกียร์นะครับก็โอเคเหลือแต่พวกอัตราเร่งนะครับแล้วก็ทดสอบขับระยะทางที่มันไกลขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับจะได้รู้ว่าคันนี้นะครับพร้อมใช้งานประมาณไหนครับ จากเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ลองเกี่ยวกับพวกอัตราเร่งไปนะครับแล้วก็ รอบต้นอะไรต่างๆนะครับก็ลองขับดูเกียร์1เกียร์2อะไรเงี้ยนะครับถือว่าโอเคนะทำได้ดีนะครับอัตราเร่งเครื่อง 3,000 ทำได้ดีเลยนะครับแล้วก็ ช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับตอบสนองดีมากนะครับพวงมาลัยก็โอเคตึงนะครับมุมเลี้ยวคมถือว่าโอเคเลยนะสำหรับช่วงล่างระบบเบรกต่างๆเนี่ยถือว่าโอเคจากที่ลองไปเมื่อสักครู่นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเบรกมือนะครับหรือว่าเบรกเท้านะครับก็ ตอบสนองดีนะครับจับดีอยู่นะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาสรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับ Vigo นะครับในโฉม cab Prerunner คันนี้ปี 06 นะครับที่เจ้าของต้องการเนี่ยอยู่ประมาณ 27 275 เนาะแถวๆนี้นะครับก็เดี๋ยวพูดคุยให้อีกทีนึงนะครับถ้าฟังจากราคานี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยผมมองว่า มันเป็นราคาขายทั่วไปอะเนาะมันก็ไม่ได้แบบถูกหรือแพงอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าถามว่าสภาพประมาณนี้เนี่ยผมมองว่าคือดีเลยนะครับเครื่องเนี่ยคือแน่นมาก 100% นะครับไม่มีผิดหวังแน่นอนและช่วงล่างที่มีการบิวมาใหม่เนาะบิวอัพมาใหม่เลยนะครับก็พร้อมใช้งานจัดๆใช้งานได้อีกยาวๆนะครับภายในก็ตามนี้ไม่มีตำหนิอะไรไม่ได้เจาะไม่ได้อะไรเลยถือว่าสวยมากนะครับก็จะมีพวกเกจนะครับน่าจะเป็นเกจหลอกเพราะว่าผมดูแล้วมันใช้ไม่ได้สักตัวเลยสรุปอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าถ้าใครสนใจนะครับคันนี้ผมมองว่าซื้อได้นะครับในราคานี้นะครับถ้าสมรรถนะเขาประมาณนี้นะครับซื้อได้แน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มองดูแล้วมันราคายังตึงไปนะครับก็รอดูคันถัดไปนะกันนะครับก็จะมีรีวิว ช่วงนี้นะครับวีโก้เรื่อยๆเลยนะครับก็เยอะอยู่นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวีโก้คันนี้นะเหมือนเดิมนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถพูดคุยติดต่อได้นะครับกับทางช่องตำรารถเนาะก็ยินดีเหมือนเดิมเป็นธุระพูดคุยกับทางเจ้าของให้นะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าไงก็ต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะเอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ